เมียเธอหายไปไหน ไปไหนคะ ฮะ สีสุกจ๋าสีสุกหายไปไหน ไหนลองดูสิ ไข่หรือเปล่านะเอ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 ะ จะเอะสีสุกไข่หรือเปล่าลูก อุ้ยไข่แล้วสีสุกไข่แล้วจริง ๆด้วย ไหน ขอดูไข่หน่อยสิคะอู้ไข่ลูกใหญ่มาก ขอดูหน่อย ว้าว ไข่แล้ว <laughs> ฮัลโหล แม่ขอดูไข่หน่อย โอ้ไข่แล้วจ๋า อ่ะอย่าทะเลาะกันลูก จัดจัด <laughs> ไข่แล้วค่ะ ไข่รอบที่สอง ไหนโชว์โชว์หน่อย ห่วงไหมห่วงแม่ไหมมี FC ถามว่าหนูห่วงแม่ไหมลูก ห่วงไหมคะ ห่วงค่ะ ห่วงนะคะจ๋าทำไมลูก เรียกแม่ทำไมคะ กินอาหารไหม เดี๋ยวแม่เอาอาหารมาป้อนนะคะ จ๋า เรียกแม่เหรอคะ ว้ายอย่าทะเลาะกันไปแล้วเนาะ เดี๋ยวหนูทะเลาะกันเนาะ